ในส่วนการขยายผล การเชื่อมโยงบุค บุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในครั้งนี้นะครับ ความผิดที่จะเกี่ยวข้องต้องดูว่าหนึ่งในเรื่องของการรับจำนำนะครับ ทรัพย์สินที่นำมาจำนำเนี่ยเป็นของเจ้าของเองหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินเองเขาอาจจะมีความผิดในเรื่องของยักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจรอันนี้เราต้องพิสูจน์อีกทีนะครับ ถ้าผู้รับจำนำเขารับจำนำไว้ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินก็ อาจจะมีความผิดฐานรับของโจรได้นะครับ โดยโดยเฉพาะรถที่หลุดไฟแนนซ์มานะครับ ถ้าเจ้าของที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระ มาจำนำเนี่ยเจ้าของก็จะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ความผิดที่ต่อเนื่องนะครับ หลังจากนี้เราจะดูเส้นทาง ข้อมูลการใช้โทรศัพท์เส้นทางการเงินของผู้กระทำความผิด ผมมอบหมายให้ผู้กำกับสภ.นบพิตำกับสารวัตรสืบสวน และก็พันตำรวจโทเสถียรรองผู้กำกับสืบจังหวัดในการขยายผล ผู้เกี่ยวข้องในเครือข่ายเหล่านี้รายนี้อยู่ครับว่ามีการเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆหรือไม่ แล้วก็รวมถึงสถานีตำรวจต่างๆด้วยนะครับ เราอยู่ในแผนกวาดล้างนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีผลการปฏิบัติในพื้นที่อื่นๆประกอบด้วยครับ
ค่ะ อย่างเมื่อก่อนเราจะเจอโซนในเมืองที่